โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วย <laughs> อย่าตกใจอย่าตกใจ ก็วันนี้จะแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับ ทุกคนประมาณนี้ไปจีบหนุ่มใน Azar นะครับ ทุกคนก็โอเคก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ ผมก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนก็โอเค อย่ารอช้าไปดูผมจีบหนุ่มกันเลยทุกคนเห็นจีบสาวมันเยอะนะโอเค let's go ไปสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฮัลโหลจ้า ทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
นอนเล่นครับ
อ๋อ นอนด้วยได้ไหมคะ อันนี้พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อจิ๊กครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อจิ๊กเหรอ
ชื่อจิ๊กครับชื่อจิ๊กครับ
อ๋อเราอยากโดน โดนจิ้มจังเลยครับ ผมอยากโดนจิ้มอะค่ะ
พี่เล่นเกมไหมพี่
ผมอยากโดนจิ้มอะค่ะ
ทรงพี่เหมือนเล่นเกมเก่งบักขวย
ไม่ไม่เล่นค่ะ <laughs> สวัสดีจ้า อุ้ยชอบจังเลยผู้ชายดูดบุหรี่ชอบอะค่ะ อุ๊ยแรปเปอร์แรปเปอร์สวัสดีค่ะแรปเปอร์แรปเปอร์แห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะ อุ๊ยผู้ชายสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไรคะ
เฮ้ย
สุดหล่อชื่ออะไรคะ
เฮีย
สุดหล่อชื่ออะไรคะ
พี่ขอ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาค่ะ
โอ้โหชอบจังเลยผู้ชายทรงหัวเห็ดอะ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิอุ้ยชอบเลยชอบสองคนเลยชอบคู่เลยอะชอบคู่เลยอะ
เอาหมดชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยชอบผู้ชายก็ชอบเฮ้ยชอบซิกแพคชอบเป็นอยากอยากเป็นเมียอยากเป็นเมียอยากเป็นเมียน้องจังเลยอะโอ้ยอยากเป็นคุยอย่างน้อยเลยโอ้ยคุยน้อยอย่างนี้เย็ดไม่ร้องคุยน้อยจัดเย็ดไม่ร้องอ่ะโอ้โหคุยน้อยขอใหญ่ๆขอใหญ่ๆค่ะขอใหญ่ๆขอใหญ่ๆเดียวอันนี้เล็กอันนี้เล็กอ่ะเอาเอาตังไปโมไหมเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊
ดูหน่อยพี่หน่อย
โชว์โชว์
เดี๋ยวเจ๊ให้ตังไปโมเอาไปไหม
โชว์ตุดได้ไหมครับ
ฮะ
โชว์ตุดหน่อยได้ไหมครับ
ขอดูสักสองรอบดิเช็คของก่อนใหญ่หรือเปล่าโอ้โหไอ้เหี้ยเล็กอยู่เลยอะครับหมวยยังยังขึ้นหน่อยเดียวเองอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง
พอดียังไม่ตั้งครับ
โอ้หมวยยังไม่ค่อยมีเลยโอ้โหเด็กน้อยอยู่เลยค่ะ
ไม่เด็กครับไม่เด็กครับ
ได้ผมห้าแปดนะครับ
เด็กน้อยเล็กไม่อยากคุยคุยเล็กไม่ค่อยไม่อยากคุยแล้วคุยเล็กอะโห สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเกาหลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มเกาหลีสวัสดีค่ะ สวยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวยไหมคะตัวแม่เลยนะเนี่ยอืม
อ๋อแล้วตอนแม่จะแกเพื่อ
ลูกอันอันนี้อายุ ใช่อันนี้อันนี้น้องอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุสิบห้าค่ะ
สิบห้าอยากเป็นสังกัดไหมคะเนี่ยเพิ่งได้ผู้ชายมาสองคนเลยเมื่อกี้
แรงมาก
อืมอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อว่า ชื่อว่าเจสซี่เท่านั้นเจสซี่ว่ะ
เจ อ๋อเจสซี่อันนี้ชื่อนี่พี่ชื่อนัตตี้นะคะนัตตี้พี่นัตตี้ค่ะ
อ๋อ
นัตตี้
โอเค
นัตตี้เมืองกำแพงใครๆก็รู้จักค่ะ ตอนนี้มีผัวประมาณเกือบ
กำแพงเพชร
เกือบทั่วกำแพงเพชรแล้วนะคะตอนเนี้ยอืมอันนี้น้องอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่โคราชค่ะ
โอ้ยโคราชเดี๋ยวพี่พี่อยากไปเที่ยวโคราชหนุ่มหนุ่มโคราชมีแบบแจ่มๆไหมคะหนุ่มโคราชเนี่ย
ว่าที่สุด
โอ้โหอยากจะไปลองหนุ่มโคราชจังเลยอ่ะอืม
แต่ว่าหนูว่าคุ้นหน้าพี่เหมือน
อ้าวเหรอหน้าเหมือนใครเหมือนใครคะ
เคยเห็น เออใครวะ ที่เขาอยู่กำแพงเพชรที่เขาเคยคุยกับใครนะ ที่เขาทำช่องทำช่องอะไรวะ
อืมใครเอ่ย
ทรงคล้ายๆไม่รู้จักอะไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ อ๋ออันน่าจะไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่แบบเพิ่งมาเล่นเขาบอกว่าหนุ่มนี้มีแต่แบบฝรั่งฝรั่งไงพี่เลยโหลดมาเล่นจ้า
มาหามาหาฝรั่ง
ใช่เจอฝรั่งไหมจ๊ะ มีไหม
ใช่เจอฝรั่งบ่อยมาก
โอ้อยากเจอฝรั่งจังเลยอ่ะเบื่อแล้วหนุ่มไทยเบื่อแล้วอยากเจอฝรั่งค่ะ เดี๋ยวหาหนุ่มก่อนนะคะ
เฮ้ยใช่อย่างนั้นอ่ะ
หาหนุ่มก่อน
เสียงเหมือนมาก
หาหนุ่มก่อนนะจ๊ะ
ผิดจ้า
โอเคจ้า อุ๊ยผู้ชายผู้ชาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักจังเลยมีแฟนยังคะ
ไม่
มีแฟนยังคะเนี่ย
ใช่
สวัสดีจ้า
ครับ
อุ้ยชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
อืม ชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวนึกแป๊บนึง
โอ้นึกนานจังเลยอะหุ่นล่ำนะเนี่ยเราอะ หุ่นโคตรล่ำเลยเอ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
จ้าอุ้ยชื่ออะไรคะ
โอ้โหชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อนัทครับ
ชื่อนัทโอ้นัท
ไม่เนี่ยอันนี้อันนี้ปั่นไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ปั่นค่ะอันนี้เป็นจริงๆค่ะแบบอืม
เออผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าน่าจะแต่งหน้ามาปั่น
จริงอันนี้จริงๆค่ะชอบผู้ชายจ้า เน็ตสะดุดจังวะ
ทรงเรา
<coughs> สวัสดีจ้าสามหนุ่มสามสไตล์
สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
ทำอะไรครับ
โอ้โหหาหนุ่มอยู่จ้าอยากได้ผัวพอดีอยากได้ผัว
ใจ มาถึงทาง
อือหือคนนี้โคตรชอบเลยมีหนวดด้วยขยี้จังเลยเนี่ย
ไม่ชอบนะ
แหมได้เลยอ่ะเฮ้ยชอบคนนี้ชื่ออะไรจ้าคนนี้ชื่ออะไรจ้า
ชื่อก้าครับ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อก้าครับ
โอ้ จ้าจ้าเอลดีไหมจ๊ะ
ก้าก้ายี่สิบหกครับ
สวัสดีจ้า
ครับลุง
สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ๊ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีจ้า ฮัลโหล อุ้ยหนุ่มสักด้วย
ทำ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้า
จ้า
โอ้ยจะอุ้ยทำอะไรคะเนี่ยทำอะไรคะเนี่ย
กินต้มครับ
โอ้ยหนุ่มกินต้มหนุ่มหนุ่มกินต้มนี่อึดไหมคะ
อุ้ยโป๊กอ่ะ
อึดพี่
โอ้ยอยากลองอยากลองอยากลองจังเลยโอ้โหอยากลอง อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนี่ ชื่อกระดอนทมครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกระดอนทมครับ
อ๋อหำใหญ่ไหมคะ
ใหญ่พี่
อย่าเรียกพี่
ลองได้
อย่าเรียก
ผมได้ไหม
อย่าเรียกพี่ต้องเรียกว่าที่รักอย่าเรียกพี่ อย่าเรียกพี่ต้องเรียกว่าที่รักจ้า
อะไรนะ
ต้องเรียกว่าที่รักอย่าเรียกพี่จ้าต้องเรียกว่าที่รักจ้า
ไอ้ สุดที่รัก
โอ้โหว่าไง
ขอหำตีหน้าทีได้ไหม
ว่าไงผัวจ๋าว่าไงผัวจ๋า
หำตีหน้าทีที
โอ้ยเอาแรงๆค่ะเอาแรงขอแรงๆจ้า
ร้อง อุ้ยมึงปวดขี้ว่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ้า พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใส่หมวก
ชื่อ
อ้าว ค้างเลยทีนี้อืม สวัสดีจ้า สวยไหม สวยไหมคะ สวยไหมคะ วันนี้มาหาหนุ่มๆ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสุดหล่อสวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่ครับพี่
กำลังหาหนุ่มอยู่จ้าเหงาเหงาจ้า
ไปไหน
สวัสดีสุดหล่อสวัสดีค่ะสุดหล่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหหนุ่มพ่นควันอ่ะอือหือสเปคเลยหนุ่มพ่นควัน
โอ้โห สเปคเลยอะพี่
ชอบไหมจ๊ะชอบไหมจ๊ะแบบเนี้ย
ชอบเลยอะพี่ ผมชอบติดหมูเนี่ย
อยากได้ไหมอยากได้เป็นเมียไหมอยากได้เป็นเมียไหมจ๊ะ
โอ้ยอยากได้เลยพี่
อือหือชอบอ่ะขออืมขอ location หน่อยจ้ามีอะไรให้ติดตามไหมจ๊ะ
มีแต่เบอร์ครับ
โอ้โหเบอร์เองเหรอมีไลน์มีอะไรไหมจ๊ะเผื่อจะทักไปหาเผื่อไปหาไงหืม
ผมไม่เล่นครับ ผมไม่ค่อยเล่นนะ
พ่อหนุ่มพ่อ
เอาพี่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 คุยกับเพื่อน ของข้าง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
คุณกระเทย ค่ะ
พ่อหนุ่มชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกุลคแมค่ะ
อ๋อพ่อหนุ่มอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะพ่อหนุ่ม
ชลบุรีค่ะ
โอ้ยชลบุรีอยากไปเที่ยวบางแสนกับกับพ่อหนุ่มจังเลยอะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทำอะไรครับ
โอ้ยทำอะไรจ้าพ่อหนุ่มแรปเปอร์ใส่แว่น
ฮะ
พ่อหนุ่ม
อ๋อนั่งนั่งนั่งกินเบียร์
อ๋ออยากเอาสาวมานั่งกินเบียร์ด้วยไหมจ๊ะ
อืมเอาพี่มานั่งกินเบียร์ด้วยได้ไหมอ่ะ
สาวสาวกำลังว่างเลยเนี่ยกำลังแบบดูดิดูดิกำลังร้อนๆเลยดูดิดูดิ
ผมก็ร้อนเหมือนกันอ่ะตอนนี้อะ
อืม อืมอืมห้องพี่เย็นนะจ๊ะมาห้องพี่ไหมพ่อหนุ่ม
พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปรับเลย
โอ้ยกำแพงเพชรจ้ามาไหมจ้ามีอะไรติดต่อไหมจ้ามีอะไรไหม
โอ้ย
มีอะไรให้ติดต่อไปไหม
ผมไม่ได้ปากซอยครับ
มีอะไรให้ติดต่อไปไหมจ๊ะ
อืม
มีเฟซมีไลน์ไหมจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ add ไปทักไปหาเดี๋ยวพี่ call ไปหาคืนเนี้ยมีไหม
จะจะไหวเหรอ
มีไหมมีมีไลน์มีเฟซไหมเดี๋ยวพี่ทักไปหาคืนเนี้ยเดี๋ยวพี่ call ไปเลย
ได้เหรอ
ใช่ครับผมมีไหมจ๊ะ
อ่าเป็นพี่เดี๋ยวเฟซพี่มาดิ
มีไหมมีไหมเดี๋ยวพี่ add ไปเลย
อ่าเฟซพี่มาดิผม add ไป
เอ้ยไม่เชื่อไม่ได้ไม่ได้เราไม่เชื่อใจเธอต้องเอาเอามาให้เราเธอ
เอาแล้วผมจะเชื่อใจพี่ไงอ่ะ
เอ้ยพี่ของจริงเดี๋ยวพี่อือหือพี่ทักไปเลยเนี่ยอ่ะมาเลยพิมพ์มาเลยเดี๋ยวพี่ add ไปเลยเนี่ย
ผม เหมือนกัน
โอเคครับทุกคนก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน <laughs> เป็นไงบ้างไอ้เหี้ยดูดิแต่งสักเต็มที่เลยกูโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะทุกคนบ๊ายบาย